สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้หลนปลาส้มแซ่บๆค่ะ มีปลาส้มนะคะที่เราต้องเตรียม หั่นชิ้นพอดีคำหรือสับหยาบก็ได้นะคะ ส่วนผสมก็ตามนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะ ตั้งหม้อนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ เติมกะทิลงไป เป็นหัวกะทิ กะทิกล่องกะทิสดได้หมดนะคะ ตั้งไฟนะคะ รอกะทิเดือดนะ อันนี้พอกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเติมตะไคร้ซอยใส่ลงไป หอมแดงซอยค่ะ เครื่องสมุนไพรหอมๆนะคะ คนนิดนึง ผัดจนกระทั่งมีกลิ่นหอมนะคะ ผัดไปค่ะ รอให้กะทิเดือดนะคะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเติมเนื้อปลาส้มที่เราหั่นไว้ค่ะ ปริมาณตามที่ชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ได้เยอะๆเลย จากนั้นใส่ใบมะกรูดซอยเล็กน้อยนะคะ ดับกลิ่นคาวนิดนึง อย่าคนนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ รอให้กะทิเดือดต่อไปเรื่อยๆ ตะล่อมเบาๆค่ะ เขี่ยเบาๆ ตอนนี้คือกลิ่นออกแล้วนะคะ กลิ่นกะทิ กลิ่น อ่า กลิ่นเครื่องสมุนไพรหอมมากๆเลย จากนั้นก็เติมพริกซอยค่ะ จะเป็นพริกแดง พริกชี้ฟ้า พริกเหลือง พริกเขียวได้หมดเลยนะคะ ใครมีพริกอะไร พริกหยวกใส่ลงไปได้หมดเลยค่ะ ปริมาณก็ตามชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ด ชอบไม่เผ็ด ใส่ได้ตามสบายเลย อ่ะ ปิดฝาไว้นะคะ รอจนเนื้อปลาสุกนะคะ โอ้ย เปิดออกมากลิ่นหอมมากๆ หิวข้าวมากๆ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปึก น้ำตาลมะพร้าวใส่ได้หมดเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาส้มเราเนี่ยไม่เค็ม อ่า ไม่เค็มนะคะ เปรี้ยวอย่างเดียว <laughs> ปลาส้มตัวนี้จะออกรสเปรี้ยวนะคะ ไม่มีรสเค็มนะคะ อ่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยกะปิกุ้งหวานค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงให้มีกลิ่นหอมนะคะ กะปิตัวนี้ก็จะไม่เค็มเหมือนกันนะคะ เป็นกะปิกุ้งหวาน หอมน่าทานมากๆเลย รสชาติของหลนก็จะออกหวานนำนะคะ อ่า อันนี้เสร็จแล้ว ทำแบบด่วนๆรวดเร็วเลย แต่ความจริงก็ตุ๋นไว้สักพัก หลนไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อปลานิ่มๆนะคะ มันจะได้เข้ากับน้ำ น้ำกะทินี่จะอร่อยมากๆเลย อันนี้ได้เวลามาจะทานกันแล้วค่ะ <laughs> ถึงเวลาสำคัญ ถึงเวลาที่รอคอย ตักเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลย หอมมากๆ เนื้อกะทิก็มันพอดีนะคะ อันนี้เราไม่ได้เคี่ยวให้แตกมันนะคะ เคี่ยวพอกะทิเดือดนะ รสชาติก็จะหวาน เค็ม เปรี้ยวนะคะ หรือว่าใครชอบแบบไหนก็คือปรุงได้ตามชอบเลย แต่ความจริงคือหลนคือต้องมีลักษณะคือหวานนำอะนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานเนาะ วันนี้ทานกับมะเขือค่ะ หิวข้าวมากหาผักไม่ทันเนาะ มีแต่มะเขือนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ